คนเรานั้นจะเก่งแค่ไหน จะดีเพียงใด จะชั่วช้าสามานย์จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี จะยากจนข้นแค้น สมองจะฉลาดมากแค่ไหน หรือโง่จนไม่มีความคิด ไม่มีใครสามารถหนีของสี่สิ่งนี้ได้เลย คือ ความจริง เวลา ความตาย และจิตใจ โอวาทธรรมท่านพ่อลีธัมมธโร วันนี้มีเรื่องที่เกี่ยวกับหนึ่งในสี่สิ่งที่เราไม่สามารถหนีได้ นั่นก็คือความตายมาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องนี้คุณสุนทรเล่าถึงความน่ากลัวที่เกิดขึ้นมานานมากแล้ว เคยได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่แกเนี่ยยังเป็นหนุ่ม คนที่เล่าเรื่องนี้ให้แกฟังเนี่ยก็แก่แก่แก่ ตัวแกเนี่ยเจอเรื่องนี้มาตั้งแต่ยังหนุ่มๆ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานมากแล้ว วันนั้นคุณสุนทรไปช่วยอยู่ในงานศพของยายทวดของแฟน แฟนคนนี้คือแฟนเก่า เพราะว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นนานแล้ว ตั้งแต่แกอายุประมาณ 20 ต้นๆ ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรี ไปเจอตาแก่คนหนึ่งเนี่ยที่แกอยู่ในงานศพนั้นด้วย แกบอกว่าตัวเองไม่มีอาชีพอะไร เพราะว่าทำมาเยอะแล้วก็เลยเลิก และที่ต้องเลิกเนี่ยก็เพราะว่าไม่อยากจะเดินทางอีกแล้ว แกบอกว่าแกไปมา101 7ย่านน้ำเลย คุณสุนทรก็ถามว่าไปทำงานหรือเปล่าที่ว่าเดินทาง แกก็พยักหน้าแก่ๆของแก ก็ตอบทำนองนั้น แกว่าเพราะว่าต้องเดินทางไปทำมาหากินนั่นแหละ ก็เลยได้พบกับเรื่องแปลกประหลาดมากมายก่ายกอง จะเอาสักกี่กระบุงก็ได้ เล่า3 ปีก็ยังไม่หมดเลย แกว่าอย่างนั้น แกบอกว่ามีอยู่เรื่องนึงที่วันนั้นแกไปเจอเรื่องแปลกประหลาดนี้เข้าที่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ แกว่าบังเอิญไปที่นั่น เพราะว่าแกมีพวกพวกกันอยู่ ก็ไปได้ดิบได้ดีที่นั่น แต่ตอนนั้นที่บ้านนั้นมีคนตาย คนตายเนี่ยเป็นพ่อของเพื่อนเขานั่นแหละ ตายอยู่ในบ้าน เป็นโรคอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับไม่มีใครทำให้ตายก็ตายเอง เพื่อนเล่าให้แกฟังว่าพ่อของเขาเนี่ยไม่ได้เจ็บป่วยอะไรเลยแม้แต่น้อย กินได้นอนหลับไม่ได้เครียดไม่ได้เกรงอะไร เพราะว่าเป็นคนอารมณ์ดีตลอด ชอบร้องรำทำเพลงตามเรื่องตามราว แล้วก็ชอบกินเหล้าอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ก็ไม่มากมายอะไร กินแบบยาดอง กินแค่พอเป็นกระสายเป็นยาให้กินข้าวได้ ตอนเช้าเป๊กแล้วก็กินข้าว แล้วก็ตอนเย็นอีกเป๊กแล้วก็กินข้าว แต่ว่าเช้านั้นน่ะ แกกินยาดองแล้วก็ยังไม่ทันจะเปิบข้าวเข้าปาก แค่นั่งลงที่หน้าสำรับกับข้าวเท่านั้น เท่านั้นเองจริงๆ เพราะว่าอยู่ดีๆ แกก็หงายหลังตึง หลังจากนั้นก็แน่นิ่งเงียบกริบไปเลย แม่ของเขาเองเห็นอย่างนั้นก็บอกว่า นี่แก จะกินหรือจะนอนนะฮะ กินก็กินนอนก็นอนนะ ทำเป็นเด็กไปได้ แม่ของเขาเข้าใจว่าพ่อเนี่ยไม่ได้เป็นอะไร เพราะว่าพ่อเนี่ยเขาชอบทำแผลงๆทำเป็นเล่นอยู่บ่อยๆ เพราะว่าเป็นคนตลกชอบทำให้คนอื่นหัวเราะมีความสุข แต่ว่าครั้งเนี้ยมันไม่ขำแล้ว เป็นเรื่องที่ขำไม่ออกซะด้วย เพราะว่าพ่อเขาเกิดนอนไม่กระดุกกระดิกขึ้นมาแล้ว แม่ก็เรียกหลายหนก็ไม่ยอมลุก ก็เลยเดินเข้าไปดู แล้วก็เห็นว่าพ่อเนี่ยนอนตาเหลือกค้างเนื้อตัวแข็งเกร็ง เนื้อตัวที่เกร็งอยู่นั้นน่ะเป็นอยู่พักเดียวก็หายเกร็ง ก็เหลือแต่ตาเท่านั้นที่ยังเหลือกอยู่ เท่านั้นเองแม่ของเขาก็ส่งเสียงเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันหน่อย ช่วยด้วย เร็วๆมาช่วยกันหน่อยแล้ว เพื่อนบ้านได้ยินก็มากันเต็มบ้านเลย ช่วยกันอย่างโกลาหล ใครหาหยุกยาอะไรได้ก็เอามา แต่พ่อเขาก็กินไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้สึกตัวแล้ว บางคนก็บอกว่าให้เอากรอกปากเข้าไปเลย อีกคนก็ค้านบอกว่าไม่ได้ผลอะไรแล้ว เพราะเขาไม่หายใจแล้ว แต่คนที่เล่าเนี่ย แกบอกว่าแถวย่านบ้านนั้น เขามีประเพณีเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้คนตายแล้วฟื้นคืนชีพได้อย่างหนึ่ง แกว่ามันแปลกดี มันพอดีกับที่แกเพิ่งจะไปถึงบ้านนั้น แกก็เลยได้เห็นกับตาของตัวเอง มีผู้ชายตัวผอมๆคนหนึ่ง เลยอายุหนุ่มน้อยไปแล้วก็หนุ่มใหญ่นั่นแหละ รีบปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้าน แล้วก็ป้องปากร้องตะโกนเรียกชื่อคนตาย แกก็สงสัยมากว่าตะโกนไปทำไมกันบนหลังคานั่น พอถามคนที่นั่นเขาก็บอกว่า แกไปตะโกนเรียกให้คนตายกลับมา ไปเรียกวิญญาณคนตายให้กลับมาเข้าร่าง แกบอกว่ามันแปลกมากเหลือเกิน แกก็เพิ่งรู้ว่าทำกันแบบนี้ได้ด้วย คนนั้นก็เรียกเสียงดังตะโกนออกไปดังลั่นเลย น่าจะได้ยินไปหลายคุ้งน้ำ เสร็จแล้วฉับพลันทันใด คนตายที่นอนตาเหลือกค้างทำยังไงก็ไม่ยอมหลับนั้น ปิดเปลือกตาก็แล้วอะไรก็แล้วไม่ยอมหลับ แต่พอมีคนไปขึ้นตะโกนเรียกชื่อเท่านั้นเพียงพักเดียว ตาเหลือกนั้นก็กลับหลับสนิทอย่างน่าประหลาดใจ เพราะฉะนั้นพวกเขาก็เลยช่วยกันเรียกร่างที่นอนอยู่เขย่าตัวไปด้วย เมียของคนตายก็ร้องเรียกชื่อไม่ขาดปาก ตะโกนกรอกเข้าไปในหูเขย่าปลุกกันคนตายถึงกับหัวสั่นหัวคลอนจะให้ตื่นให้ได้ แต่ก็ไม่ยอมตื่น หนุ่มใหญ่ตัวผอมคนที่ขึ้นไปเรียกวิญญาณบนหลังคาก็ลงมา แล้วก็มาดูคนตาย คนตายก็ยังนอนแน่นิ่งอยู่ไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นคืนชีพเลย แต่พอเขาจะเอาศพไปอาบน้ำใส่โลงก็พบว่าศพเนี่ยยังเนื้อตัวเหมือนกับคนนอนหลับ ตามปกติคนที่ตายไปไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเนื้อตัวก็จะแข็งเย็น แต่เนี่ยเนื้อตัวยังนุ่มนิ่มอุ่นแข้งขายังงอได้ เพียงแต่ว่าตัวเย็นไปหน่อยเท่านั้น เมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วเพื่อนของแกที่เป็นลูกเนี่ยก็ไม่ยอมให้ใครจัดการอะไรกับพ่อ ให้รอดูก่อนเผื่อพ่อเนี่ยจะฟื้นขึ้นมา เขามั่นใจว่ายังไงพ่อก็ต้องกลับมา ค่ำลงก็ยังไม่ได้จัดการอะไร ยังให้ศพรออยู่อย่างนั้นนอนบนเสื่อที่ปูเอาไว้ ชาวบ้านก็แวะเวียนชะโงกไปดูกัน ดูที่ตาก็เห็นยังปิดเหมือนคนนอนหลับ ดูที่เนื้อตัวแขนขาก็เห็นว่ายังไม่กระดุกกระดิก เอ๊ะ มันยังไงกันเนี่ย แกเล่าต่อไปว่าพอมืดเท่านั้นแหละ หมามันก็ส่งเสียงเห่าหอนเย็นเยือกไปทั้งระแวกบ้าน ผู้คนก็มองหน้ากันอยู่ไปมาแต่ก็ไม่พูดอะไร บางคนก็กลัวอยู่ไม่ได้ก็ต้องขอตัวรีบวิ่งกลับบ้าน แต่ว่าหลายคนก็ยังอยู่ แล้วก็รอดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นในเวลาต่อไป ยิ่งมืดหมาก็ยิ่งหอนขนก็ยิ่งลุก แต่คนเล่าเรื่องนี้แกบอกว่าตัวแกเองเนี่ยถึงกับไปซุกอยู่ตรงซอกแคบๆ เพราะว่าแกกลัวมาก ส่วนเพื่อนของแกนั้นก็นั่งเฝ้าศพพ่ออยู่ใกล้ๆ นานๆก็จะเรียกสักที พ่อ พ่อ เรียกอยู่อย่างนั้นแหละ น่าแปลกอะไรอย่างนั้น เพราะว่าการเรียกครั้งหนึ่งเนี่ย แกเห็นนิ้วมือข้างขวาของคนตายกระดิก เป็นนิ้วกลาง นิ้วกลางของมือข้างนั้น แกคิดว่าตาฝาดก็เลยไม่ได้บอกเพื่อน ส่วนเพื่อนก็คงไม่ทันจะสังเกต คนตายอายุน่าจะราวสัก60 ปี ร่างผอมสูง เนื้อตัวยังดูดีมากๆ ไม่เหมือนกับคนตายเลย แล้วเพื่อนก็เรียกอีก พ่อ พ่อ แกก็เห็นว่านิ้วกลางมือขวาของพ่อเนี่ยกระดิกอีก แกก็รีบไปกระซิบบอกเพื่อนว่านิ้วกระดิกแล้ว เพื่อนก็จ้องหน้าแกแล้วก็เรียกอีกครั้ง แล้วก็คอยดูว่านิ้วกลางจะกระดิกจริงหรือเปล่า ปรากฏว่าจริง เพื่อนดีใจมาก โถมร่างไปหาร่างพ่อ ทั้งเรียกทั้งเขย่าตัวจนพ่อเขาหัวสั่นคลอน คนอื่นที่อยู่ในบ้านก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็พากันเข้ามามุงดูเต็มไปหมด เสร็จแล้วพ่อเขาก็ลืมตาโพลงขึ้นมา แต่มันมีเพียงแต่ตาขาวๆ พวกที่กำลังรุมพ่อเห็นอย่างนั้นก็ผงะหงายหลังกันไปหลายคน ร้องลั่นว่าผีหลอกผีหลอก ไอ้ที่กระโดดลงเรือนไปก็มี ที่วิ่งไปแล้วกลับมาดูอีกก็มี พ่อเขาฟื้นขึ้นมาอย่างที่ไม่น่าเชื่อ ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้พาไปหาหมอแต่ประการใด เพราะว่าสมัยนั้นน่ะไม่ได้สะดวกสบายอะไรเลยมันลำบากมาก ก็ปฐมพยาบาลกันตามมีตามเกิดตามความเชื่อพื้นบ้านที่ทำกันอย่างนั้น พอฟื้นขึ้นมาแกก็ขอกินน้ำ แล้วก็ไม่เห็นเล่าอะไรให้ฟังเลยว่าไปไหนมาอะไรทำนองนั้น อย่างที่คนตายแล้วฟื้นเขาชอบเล่าให้ฟังกัน พวกเพื่อนบ้านก็ถามกันจังว่าไปไหนมา แกก็ส่ายหน้าแล้วก็บอกว่านอนหลับ แกบอกว่าหิวข้าว เมียก็รีบหาอาหารให้กิน กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนต่อ เพื่อนบ้านก็เลยต้องกลับกัน ที่บ้านก็เหลือแต่คนในบ้าน รวมทั้งคนที่เล่าเรื่องนี้ด้วย ครอบครัวเนี้ยมีกันทั้งหมด4คน พ่อแม่แล้วก็ลูกอีก2คน ลูกสาว1ลูกชาย1 น้องสาวของเพื่อนแกเนี่ยเป็นม่าย แต่งงานมีครอบครัวแล้วแต่ก็เลิกรากันไป พ่อเพื่อนน่ะนอนคนเดียวในมุ้ง แม่นอนกับลูกสาว ตัวคนที่เล่าเนี่ยแกก็นอนกับเพื่อน มุ้งก็กางอยู่ใกล้ๆกับมุ้งของพ่อที่เขานอนนั่นแหละ ทีนี้แกนอนไม่หลับ เขาจุดตะเกียงดวงเล็กๆเอาไว้ เขาเรียกกันว่าตะเกียงโป๊ะ มีครอบแก้วแล้วก็หรี่แสงให้เหลือน้อยที่สุดแต่ไม่ดับ ตั้งไว้ที่หัวนอนของพ่อเขา เผื่อแกต้องการอะไรไขไส้ให้มันสว่างขึ้นไม่ต้องไปหาไม้ขีดมาจุดไฟ ดึกสงัดคืนนั้นตาคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยแกนอนไม่หลับ ตอนที่คนอื่นเขาหลับกันเงียบหมดแล้ว แกก็เหลือบมองไปที่มุ้งของพ่อเพื่อน ไม่มีอะไร คนตายแล้วฟื้นก็นอนเงียบ แต่แล้วก็เหลือบไปอีกที ก็เห็นว่าพ่อนั่งหัวโดอยู่ แกก็ผวาสุดตัวเพราะว่าฝ่ายโน้นน่ะนั่งจ้องมาทางมุ้งแก นั่งนิ่งไม่ไหวติงแล้วก็จ้องชนิดไม่หันไปทางไหนเลย แกนอนตัวแข็งทื่อเลยไม่กล้าขยับ กลัวอีกฝ่ายจะรู้ว่าตื่น แกนอนตัวแข็งทื่อเลยไม่กล้าขยับ กลัวว่าอีกฝ่ายจะรู้ว่าตื่น แกเห็นคนฟื้นคืนชีพออกจากมุ้งท่ามกลางแสงไฟริบหรี่สลัวสลัว แกก็เห็นร่างนั้นเดินมาที่แกนอนอยู่กับเพื่อน มายืนอยู่ข้างมุ้งมาจ้องดูแก แกหรี่ตามองก็เห็นว่าจ้องมองแกไม่หันไปทางอื่นเลย แล้วแกก็เห็นพ่อเพื่อนเนี่ยเอื้อมมือตลบชายมุ้งขึ้น แกนอนตัวแข็งทื่อ มือนั้นเอื้อมเข้าหาแก แกก็ตัดสินใจร้องลั่นแล้วก็ปลุกเพื่อนด้วยเสียงหลง เพื่อนก็ตื่นถามว่ามีอะไร แกมองหาร่างพ่อเขาไม่มีแล้ว ร่างนั้นกลับไปนอนอยู่ในมุ้งแล้ว แค่กระพริบตาเดียวเท่านั้น แกก็เลยต้องโกหกไปว่าแกฝันร้าย แกนอนไม่หลับอีกเลยตลอดคืน คอยจ้องมองมาทางมุ้งของพ่อเพื่อน จนไก่ขันสว่างพอดี แกก็รีบขอตัวออกจากบ้านเพื่อนทันที แกได้ข่าวภายหลังว่าพ่อเพื่อนน่ะทำให้ชาวบ้านหวาดผวาอยู่นานเป็นเดือนๆ ออกย่ำในเวลากลางคืน ไปโน่นมานี่หมาหอนกันเกลียวทั้งหมู่บ้าน เข้าถนนโน้นออกถนนนี้ จนต้องใช้หมอผีจัดการถึงสงบ แท้จริงแล้วพ่อเพื่อนเนี่ยเขาตายไปแล้ว ที่ลุกได้เดินได้ก็เพราะว่าวิญญาณผีตายโหงมาเข้าสิงร่าง ที่ไปร้องเรียกบนหลังคาน่ะ ไปเรียกเอาวิญญาณผีตายโหงที่ชื่อเดียวกันมาเข้าร่างคนตายนั่นเอง ก็เป็นเรื่องแปลกๆอีกเรื่องนึงที่คุณสุนทรนำมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า คนเรานั้นจะเก่งแค่ไหน จะดีเพียงใด จะชั่วช้าสามานย์ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี จะยากจนข้นแค้น สมองจะฉลาดมากแค่ไหน หรือโง่จนไม่มีความคิด ไม่มีใครสามารถหนีของสี่สิ่งนี้ได้เลย คือ ความจริง เวลา ความตาย และจิตใจ โอวาทธรรม ท่านพ่อลี ธัมมธโร